บทบาทของภาคอุตสาหกรรมเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ กนอ. ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนา จัดตั้ง และบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม โดยมีบทบาทหน้าที่หลัก 6 ด้าน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม และสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ นับเป็นความภาคภูมิใจของ กนอ. มาโดยตลอดระยะเวลา 50 ปี ภายใต้รากฐานของระบบคุณค่า 5E อันแข็งแกร่ง จากจุดเริ่มต้นเมื่อ 13 ธันวาคม 2515 กนอ. ได้รับการจัดตั้งขึ้นตามประกาศของคณะปฏิวัติ ฉบับที่ 339 เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีหน้าที่พัฒนาและจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม จัดพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมให้เข้ารวมกันอย่างมีระบบและมีระเบียบ และเป็นกลไกของภาครัฐในการกระจายการพัฒนาอุตสาหกรรมออกไปสู่ภูมิภาค รวมพลังพันธมิตรทางธุรกิจ พัฒนาความเจริญอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน กนอ. ผ่านช่วงเวลาแห่งความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง กับบทบาทสำคัญในการเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจมากมาย สู่การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมไทย ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางแห่งความสำเร็จในการพัฒนาจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม เพื่อรองรับการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมให้อยู่รวมกันอย่างเป็นระบบ ควบคู่กับการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม อันเป็นแหล่งสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ กระจายออกสู่ภูมิภาคด้วยความยั่งยืน วันนี้กนอ.มุ่งมั่นพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอย่างครบวงจร สร้างฐานการผลิตเพื่อรองรับการลงทุนด้านอุตสาหกรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ส่งเสริมสนับสนุนการก้าวสู่ยุคดิจิทัล เพื่อรองรับการลงทุนในอนาคต โดยเน้นใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยมาตรฐานสากลสู่ความยั่งยืน กนอ.พร้อมขับเคลื่อนอนาคต นำนิคมอุตสาหกรรมไทยให้เติบโตอย่างแข็งแกร่ง สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากร มุ่งเน้นนวัตกรรมนำการเปลี่ยนแปลง และสร้างการเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนในทุกภาคส่วนของประเทศ เราเชื่อมั่นว่า ทุกก้าวของพันธมิตรทุกภาคส่วน ผู้สนับสนุนทุกท่าน และพลังของชาวกนอ.ทุกๆคน ล้วนเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม เพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน 50 ปี กนอ.สานพลังอุตสาหกรรมสู่อนาคตที่ยั่งยืน